ครับสวัสดีเสี่ยแฮง
ครับ ครับ
วันนี้ โรงเรียนอบจ.ชัยนาทคว้าแชมป์จนได้ครับหลังจากเคยผิดหวังมาเคยได้รองแชมป์มาแต่วันนี้ได้แชมป์นะครับ
ครับ ครับ ชื่นชมเด็กๆมากแล้วก็ดีใจกับคนชัยนาทนะครับแล้วก็กองเชียร์นะครับที่ สละเวลามาแล้วก็เชียร์กันทั้งจังหวัดนะครับต้องขอบคุณแฟนบอลจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณนักฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็เสียใจกับทีมหมอนทองนะครับที่ผิดหวังนะครับฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้แต่หวังว่าน้องๆทีมหมอนทองก็คงจะสู้ต่อไปเพราะพวกเขาก็ดีไม่แพ้ใคร
ไหนๆ
ในการแข่งขันครับ
ครับพูดถึง การคว้าแชมป์ของอบจ.ชัยนาทไปแล้วพูดถึงชัยนาทฮอร์นบิลหน่อยปีนี้มองเป้าไว้ขึ้นทีหนึ่งไหมจาก
ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรแต่ให้เขาเล่นให้ดีที่สุดและเล่นตามสไตล์ของชัยนาทเท่านั้นเองบอลหากเล่นตามสไตล์ของชัยนาทจะไปถึงตรงไหนก็ว่ากันนะครับแต่ขอให้เล่นตามสไตล์ของชัยนาทชัยนาทสู้อยู่แล้วครับ
ทีหนึ่งไหม
พี่แฮงค์ครับจากชัยชนะวันนี้มีการอัดฉีดยังไงบ้างไหมครับ
ก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีเข้ามา1 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับที่เข้ามามัน1 ล้านกว่าบาทนะมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับขอบคุณมากยินดีด้วยครับ